เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาทิวภูเขา ลมเอื่อยๆ พัดหยังวะติ พัดปลายข้าวเนาะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาอีสานบ้านเรา ท้องทุ่งนาเนาะพี่น้อง ฝนบ่ตกเนาะพี่น้องมันขาดช่วงไป ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าลมเอื่อยมา อ่า พัดใบข้าวก็เนาะสดชื่น ใบข้าวปลิวไสวเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะจ๊ะ